สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะ วันนี้นะคะณัฐมีรถสวยๆหรูๆนะคะ มานำเสนอให้ได้ชมกันนะคะ คันนี้ขอแนะนำเลยนะ เป็นตัว Honda HRV 1.8 EL นะคะ ปี 2017 นะ ราคาค่าตัวนะคะอยู่ที่ 599,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะ มีหลังคาซันรูฟด้วยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อมาหาณัฐได้เลยนะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรเข้ามา add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ณัฐยินดีให้บริการนะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะ อยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ใครที่สนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวณัฐพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยนะคะ คันนี้จะได้เป็นรถสีดำนะคะ ลูกค้า เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเลยนะคะ จะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ 6กไก่ชกช7886 กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ลูกค้า โคมไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime นะคะ มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของล้อรถนะคะ ลูกค้าได้เป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ ปัดเงาสองสีนะน็อต5รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมเลย ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะ รอยซีลเดิมๆเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ กระจกมองข้างฝาครอบกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ มาให้ตรงกระจกมองข้างนะ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ มือจับประตูสองฝั่งนะคะ ลูกค้าจะเป็นแบบโครเมียมนะ ติดในส่วนของคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะ สภาพสวยพร้อมใช้เลยนะคะ ใครได้คันนี้ไปรับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ เดี๋ยวณัฐพาไปดูฟังก์ชันภายในกันนะ ภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ สวยๆหรูๆฟังก์ชันมาครบเลยนะคะ มือจับประตูด้านในนะ เป็นแบบโครเมียมระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้คู่หน้านะคะ ลูกค้ามีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะ มีระบบกันลื่นไถลนะคะ ปุ่ม Econ นะคะ เป็นโหมดประหยัดน้ำมันนะคะ พวงมาลัยของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ด้วยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ มี Paddle Shift นะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะ สภาพพวงมาลัยเนี่ยเดิมๆสวยๆเลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะ ในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวมาสตาร์ทรถดูเลขไมล์กันนะคะ คันนี้จะได้เป็นกุญแจ keyless นะคะ ลูกค้าปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ จะหลบอยู่ด้านในลูกค้าเหยียบเบรกแล้วกดสตาร์ทได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันนะ คันนี้เลขไมล์นะคะอยู่ที่ มาดูกันเลขไมล์อยู่แสนต้นๆเท่านั้นเองนะคะ แสนกลางๆนะคันนี้ไม่ได้เยอะมากเลยนะคะ ไมล์นะคะอยู่ที่ รอดู ขึ้นช้าเนาะไมล์อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวปิดประตูให้ดูเลขไมล์ก่อนนะคะ อ่ะนี่เลย เลขไมล์นะอยู่ที่ 151,469 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติได้นะ ไม่มีเรื่องของการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ ไมล์เดิมการันตีให้เลยนะคะ ได้เป็นหน้าจอสัมผัสด้วยนะคะ เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ลูกค้าเชื่อมต่อบลูทูธได้นะ มีกล้องถอยหลังนะคะ มาให้เรียบร้อยแล้วนะนี่มีกล้องถอยหลังแสดงตรงหน้าจอเลยนะคะแอร์ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ ลูกค้าเกียร์ออโต้นะคะ เบรกมือนะคะ เป็นแบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้นะ แล้วไฮไลท์ของรถคันนี้เลยนะคะคันนี้อย่างที่นัดบอกตอนต้นคลิปเขาเปิดซันรูฟได้ด้วยนะ มีหลังคาซันรูฟนะคะ แผงควบคุมเนี่ยจะอยู่ด้านบนนะคะ ลูกค้านี่กดเปิดม่านนะ นี่เลยนะคะ แล้วก็เปิดกระจกหลังคาซันรูฟนะนี่คือแบบโอ้โห สวยหรูคันนี้นะคะ ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะ 599,000 บาทเท่านั้นนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนนาน 7 ปี 84 งวดกันไปเลยนะ คันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ มาดูกันต่อนะรายละเอียดต่างๆนะคะ เบาะรถคันนี้นะ เดี๋ยวขอลงแป๊บหนึ่งนะคะ เบาะคันนี้ได้เป็นเบาะไฟฟ้าคนขับด้วยนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ลูกค้าเบาะไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ ได้เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะคะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆเลย สีเดียวกับตัวรถนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนใดๆนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ เดี๋ยวขอเอื้อมตัวไป ปิดรถแป๊บหนึ่งนะคะ ดับรถนะอ่ะเดี๋ยวมาชมรายละเอียดต่างๆกันต่อนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรนัดที่ขึ้นหน้าจอโทรเข้ามาแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมนะ พวกสันเหลี่ยมด้านข้างตัวรถนะคะ คมๆให้เห็นเด่นชัดนะ มือจับประตูตรง ประตูด้านท้ายจะเป็นพลาสติกสีดำอยู่ด้านบนนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยก็กว้างๆนั่งสบายๆนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้สองฝั่งนะ ไว้เก็บสัมภาระได้ มีที่วางแก้วน้ำให้นะคะ เบาะด้านหลังไม่มีช้ำเลยนะ เบาะตรงกลางนะคะ ดึงลงมาเป็นที่พักแขนได้อีกด้วยนะคะ แล้วก็สามารถพับเบาะได้ด้วยนะคะ เบาะก็พับง่ายๆ กดตรงนี้แล้วก็พับได้เลยนะคะ นี่พับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะ เดี๋ยวนัดให้ดูด้านหลังกันต่อนะคะ ลูกค้า สวยๆ คันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ไฟท้ายก็ดีไซน์มาสวยงามนะคะ มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เสาอากาศเนี่ยเป็นแบบครีบฉลามอยู่ด้านบนหลังคานะคะ โลโก้ด้านหลังนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ให้เห็นเด่นชัดนะ กระจกหลังติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาเปิดบอดี้ด้านหลังดูกันนะ สำหรับบอดี้ด้านหลังนะคะ ลูกค้า กว้างๆ มีถาดท้ายแถมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พับเบาะได้ทั้งสองฝั่งนะคะ ซึ่งข้อดีของรถ Honda เนี่ยเวลาพับเบาะนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวนัดพับให้ดูสองฝั่งก่อน เวลาพับเบาะเนี่ยก็คือเขาจะเป็นระนาบเดียวกันเลยนะคะ ลูกค้า เบาะเขาจะเป็นระนาบเดียวกันเลยนะ ไม่มีความสูงต่ำระหว่างเบาะกับห้องเก็บสัมภาระนะคะ เป็นระนาบเดียวกันเลยนะ ลูกค้าสามารถวางที่นอนเนี่ยไปปิกนิกได้เลยนะเนี่ยพื้นที่แบบปูนอนได้สบายๆเลย หรือว่าเวลาเราขนเก็บสัมภาระนะคะ ก็คือได้พื้นที่เยอะมากๆเลยนะคะ ถาดท้ายก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะ บอดี้ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวมาดูบอดี้ด้านล่างกันต่อ บอดี้ด้านล่างนะล้ออะไหล่นะคะ ครบนะคะ บอดี้ด้านล่างไม่มีรอยสนิมกัดกินเลย จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ โครงสร้างเดิมๆ รอยซีลเดิมๆนะคะ ลูกค้าใครได้คันนี้ไปเนี่ยคุ้มค่าสุดๆเลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมได้ตัวท็อปด้วยนะคะ หัวน็อตด้านหลังเดิมๆนะ รอยจุดเม็ดอาร์ตต่างๆตะเข็บต่างๆ เดิมๆจากโรงงานนะคะ ใครสนใจคันนี้ห้ามพลาดนะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ เบอร์โทรนัดที่ขึ้นหน้าจอ โทรเข้ามา แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ คันนี้นะเป็นตัวท็อปมีหลังคาซันรูฟด้วยนะคะ ใครสนใจนะเบอร์โทรนัด 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรเข้ามา แอดไลน์มาได้เลยนะ นัดยินดีให้บริการนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนนาน 7 ปี 84 งวดนะคะ คันนี้นะ ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 2.79% เท่านั้นนะ ห้ามพลาดเลย แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสวยหรูฟังก์ชันครบมีซันรูฟนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดนะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์นะคะ ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะคะ ขนาด 4 สูบ 1,800 ซีซี 141 แรงม้านะคะ เดี๋ยวนัดพามาชมในห้องเครื่องยนต์กันเลยนะ คันนี้สภาพสวยๆนะคะ ไม่มีนะในส่วนของพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ พวกข้อต่อรอยท่อยังไงเนี่ยก็คือแห้งๆสนิทเลยนะคะ ตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์บริการได้นะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเป็นเครื่องนะคะ ไม่มีแน่นอนนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิม เครื่องยนต์เดิมนะคะ การันตีให้เลยนะคะ สวยๆคันนี้ คานหน้าหม้อน้ำเนี่ยตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอนะ จุดมาร์กแต้มสีจากโรงงานมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ ลูกค้ารอยจุดเม็ดอาร์ตนะ กลมๆเลยนะคะ หัวน็อตด้านในนะคะ ส่องให้ดูหัวน็อตด้านในเนี่ยไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงฉงวนกันความร้อนนะคะ ยังอยู่นะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ ติดอยู่ครบเลยนะ จุดเม็ดอาร์ตฝากระโปรงมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ รับรองว่าคันนี้นะคะ ใครได้ไปไม่มีคำว่าผิดหวังนะ รถสวยคันนุภาพเกรด A มาให้ลูกค้าได้เลือกชมกันนะคะ ใครสนใจคันนี้นะ Honda HRV 1.8 EL นะคะ ปี 2017 นะคะ เป็นตัวท็อปสุดมีหลังคาซันรูฟนะคะ ราคาเพียง 599,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ ผ่อนนาน 7 ปี 84 งวดนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อมาหาณัฐได้เลยเบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรเข้ามา add ไลน์มาได้เลยนะคะ หรือว่าเข้ามาดูรถจริงกันได้นะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ